สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia มาติดตามความเห็นความรู้สึกของชาวกัมพูชา หลังนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา ประกาศสามารถผลิตน้ำมันหยดแรกจากน่านน้ำของตนเองได้แล้ว โดยชาวกัมพูชาต่างแสดงความดีใจ พร้อมระบุว่าประวัติศาสตร์กัมพูชาที่ล้ำค่า ภายใต้การนำของผู้นำที่ฉลาด และบางคนบอกว่านายกฮุนเซนคือฮีโร่ของกัมพูชา ขอให้เป็นร่มเงาต่อไป เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ ความเห็นแรกของชาวกัมพูชาบอกว่า ยุคเตโชเซนเติบโตในทุกสนาม ภายใต้ร่มแห่งสันติภาพทำได้ดีมากกัมพูชา ขอบคุณสันติภาพที่ให้ความหวังมากขึ้นสำหรับกัมพูชาของเรา ความเห็นต่อมาบอกว่าถ้าคุณรักแผ่นดิน เกียรติยศ ความยุติธรรมและความสุข เราจะโหวตให้กับพรรคกัมพูชา ที่มีสมเด็จฮุนเซนเป็นผู้นำ ความเห็นต่อมาบอกว่าข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเป็นพรอันยิ่งใหญ่สำหรับประเทศกัมพูชาและประชาชน ความเห็นต่อมาบอกว่าขอแสดงความดีใจกับความสำเร็จอันทรงคุณค่าของกัมพูชาภายใต้การนำของสมเด็จฮุนเซน ในฐานะนายกรัฐมนตรี ขอให้สมเด็จมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อนำประเทศของเราให้เติบโตตลอดไปขอบคุณ ความเห็นต่อมาได้โพสต์ภาพที่ฮุนเซนชี้แจงว่าพื้นที่นี้ไม่เกี่ยวกับพื้นที่ของประเทศไทย พร้อมระบุว่าชัยชนะของกัมพูชา เราขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จสุดๆของชาวกัมพูชาในตอนนี้ขอบคุณสมเด็จฮุนเซน ความเห็นต่อมาบอกว่าเรียนขอบคุณพ่อแห่งผู้ก่อตั้งสันติภาพ สมเด็จเตโชฮีโร่ของกัมพูชา ความเห็นต่อมาบอกว่าสันติสุขนำมาพัฒนาทุกวิถีทาง เป็นลูกเป็นหลานขอบคุณสมเด็จเตโชฮุนเซน ที่วางนโยบายให้ชนะไปด้วยกัน แค่มีสันติภาพและพัฒนา ขอให้สมเด็จรวยๆสุขภาพการงานที่แข็งแรง ความเห็นต่อมาของชาวกัมพูชาบอกว่า ขอแสดงความยินดีถึงการผลิตปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงในกัมพูชา หลังจากที่ชาวกัมพูชาของเรารอคอยมานานกว่า 45 ปี ชาวกัมพูชาของเราหวังใช้เชื้อเพลิงของเราในราคาถูก เพื่อช่วยลดต้นทุนของชาวกัมพูชา ความเห็นต่อมาบอกว่าในฐานะเด็กกัมพูชา ขอแสดงความดีใจและยินดีกับรัฐบาลกัมพูชาที่นำโดยสมเด็จเตโชฮุนเซนสำหรับความสำเร็จในประวัติศาสตร์ครั้งแรกของอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งมีน้ำมันหยดแรกและเริ่มผลิตจากบ่อน้ำมันที่ 1 ในบล็อก A ของทะเลกัมพูชา เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 โดยเฉพาะการฉลองครบรอบ 22 ปีของการยุติสงคราม และนำมาสู่สันติภาพ ความเห็นต่อมาบอกว่าขอให้ทรัพย์สินทางธรรมชาติของกัมพูชาเหล่านี้ เป็นประโยชน์ต่อชาวกัมพูชาทั่วประเทศ ภายใต้ความเป็นผู้นำที่ฉลาดและถูกต้องของพ่อของฉัน ซึ่งหมายถึงนายกฮุนเซนนะครับ ความเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณสมเด็จ ฉันภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก ช่วยดูแลสมเด็จให้มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์ แข็งแรงเสมอ เพื่อนำพาประเทศของเราให้เติบโตรุ่งเรืองต่อไป ความเห็นต่อมาของชาวกัมพูชาบอกว่า วีรบุรุษแห่งชาติของกัมพูชาฉลาดจริงๆ ขอบคุณหน้าที่สำคัญของสมเด็จมากๆ ที่ช่วยให้ประชาชนมีความสุข ความเห็นต่อมาบอกว่าในฐานะพลเมืองกัมพูชา ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งใหญ่ ที่ถือว่าเป็นหยดน้ำมันประวัติศาสตร์ภายใต้การนำของผู้นำฮุนเซนและรัฐบาลทุกระดับชั้น ความเห็นต่อมาบอกว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดดูแลพ่อผู้สูงส่งผู้นำกัมพูชา ขอให้ร่างกายแข็งแรงและมีอายุยืนยาวไม่มีโรคนำกัมพูชาแข็งแรง และมีชื่อเสียงบนเวทีนานาชาติ ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันขอแสดงความดีใจกับประวัติศาสตร์กัมพูชาที่ล้ำค่า ภายใต้การนำของสมเด็จที่ฉลาด ความเห็นต่อมาบอกว่าขอให้ลุงสมเด็จสุขภาพแข็งแรงทำให้ประเทศของเราเติบโตรุ่งโรจน์และสันติภาพต่อไป ความเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณผู้นำที่ดีที่สุดของประเทศของเรา เราผลิตน้ำมันเอง ความเห็นต่อมาของชาวกัมพูชาบอกว่านายกฮุนเซนฉลาด ความเห็นต่อมาบอกว่านี่คือฮีโร่ของกัมพูชาของเรา ขอให้พ่อเป็นร่มเงาของเราต่อไป ความเห็นต่อมาบอกว่าหยดแรกครั้งแรกในประวัติศาสตร์น้ำมันกัมพูชา ไหลออกมาจากเหงื่อหยดเลือดของสมเด็จ ความเห็นต่อมาบอกว่าภูมิใจมากที่กัมพูชามีผู้นำฉลาด และนี่คืออีกหนึ่งสัญญาที่ดีที่สามารถยกระดับเศรษฐกิจกัมพูชาไปอีกระดับหนึ่ง และความเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชาบอกว่า หวังว่าประโยชน์ของน้ำมันจะแบ่งปันไปถึงประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศ เพื่อให้พวกเขาได้กินทรัพย์สมบัติของพวกเขาเหมือนกับน้ำมันในอาระเบีย ไม่ใช่แค่ผู้มีอำนาจและพรรคพวกของพวกเขาเอง ความเห็นเหล่านี้เป็นแค่ความเห็นของคนกลุ่มหนึ่ง ไม่ได้เป็นความเห็นของคนส่วนใหญ่ ข้อมูลเหล่านี้แค่รู้เขารู้เราเท่านั้น ไม่ได้มีความมุ่งหวังที่จะให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศแต่อย่างใด หากเพื่อนๆเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ